สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับ ผมบาลือใจอีสานบ้านสามพร้าว วันนี้เฮากะสิมา รีวิวไฟตุ่มครับไฟโซลาร์เซลล์ที่เฮาสั่งมาเนี่ยครับนี่ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งเลยครับเนาะ ไฟอันนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับนี่ ก็ต้องเดินสายยากครับเหมาะสำหรับว่า สถานที่ที่ไฟเข้าไปว่าถึงครับนอนไฮนอนห้าแบบนี้ครับ สายไฟมัน ก็ต้องเดินสายไฟครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ ชุดนี้เราก็สั่งเพิ่งมาฮอดครับนี่ แกะกล่องมาเลยครับ ก็มี นี่แหละครับ300 วัตต์ครับไฟ จัมโบ้โซลาร์เซลล์หลอดพีโบ เอามาเบิ่งหลอดแล้วครับเนี่ยข้างในกับที่มีรีโมทครับนี่ รีโมทกับสาย ชาร์จครับนี่สายชาร์จ เวลาเฮาอยากใส่ ถอดตะโตนี่ไปนะครับนี่ หลอดไฟพี่โบกันนี่แหละครับ 300 วัตต์ครับนี่เขาเขียนไว้ เอาไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นรีโมทครับนี่ มี ฟังก์ชันหลายอันอยู่ครับนี่ มี auto มี3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงครับมี on off อันนี้ก็เป็น สายครับ สายสำหรับชาร์จไอ้ ไฟกับไอ้นี่นะครับไฟบ้านเฮาเวลาเฮา อยากถอดสายไปใส่ครับนี่ถอดตัวหลอดนี่ครับไปใส่นี่เฮาก็ชาร์จตัวนี้ไว้เลยครับนี่ ชาร์จหัวเสียบตัวนี้ก็ชาร์จครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ครับอันนี้ก็เสียบเข้าตรงขวดต่อมันครับนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแผงมันครับ อันนี้ก็เป็นขาจับ ขานี่ก็รู้สึกว่าสีอ่อนอยู่ครับนี่ขาอยากอ่อนอยู่ อันนี้ก็คือแผงครับนี่ กันน้ำกันฝนครับ IP65 ครับนี่ นี่ auto switch หลอด LED หลังแผง การใช้งานครับ เขียนไว้ว่า AW 300 หลอดไฟจัมโบ้โซลาร์เซลล์ครับนี่อันนี้แผงขนาด มาเบิ่งขนาด 35 คูณ 35 ครับแผงนี่ก็ใหญ่เติบอยู่ครับ แกะออกมาเบิ่งนะครับนะ แผงก็สิประมาณนี้แหละครับนี่35 คูณ 35ก็สภาพสมบูรณ์อยู่ครับส่งมาการขนส่งครับ อันนี้ก็เป็นสายต่อสายนี่ก็5 เมตรครับนี่ ต่อขอบหัวตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเข้ามาลองเบิ่งครับว่า มันใช้ได้บ่ เข้ามาลองเบิ่งก่อนครับ ผ่านรีโมทเนาะ อันนี้ออโต้ครับเพราะว่ามันแจ้งมันก็เลย ทำการชาร์จอยู่มันก็เลยปิดครับเดี๋ยวเปิดไฟครับ อันนี้คือเปิดครับนี่เปิดตลอดครับ นี่ ปิด ปิดครับ โอเคใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่ง ว่า มันใช้ได้จน สอดแจ้งบ่ครับใช้ได้จากชั่วโมงเดี๋ยวเราก็สิทำการติดตั้งแล้วก็สิกลางคืนเราสิมาเบิ่งครับแล้วตอนเช้าเราก็สิมา เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสอดแจ้งบ่ครับมันฮอดมื้อเช้าบ่เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งการติดตั้งแล้วเนาะครับว่า ติดหม้องไหนเฮ็ดจั่งใดครับเนาะติดก็บ่ยากดอกเนาะครับเนาะ แผงนี้เขาก็ติด เทิงหลังคาครับนี่ติดเทิงหลังคาเพราะว่ามันจะได้รับแดด ตลอดครับ คือ เหมือนมือเลยครับแดดนี่ที่มันจะส่องถึงนะครับนี่ หลังจากที่เฮาเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับเฮารับมาแล้วเฮาก็มาติดครับนี่ เดี๋ยวก็ให้เบิ่งเลยครับนี่ตอนกลางคืนเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่าแสงมัน หุ่งขนาดไหนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ300 วัตต์ ไฟ พีโบหลอด300 วัตต์ครับ เดี๋ยวกลางคืนค่อยมาเบิ่งครับ ว่ามันสิหุ่งขนาดใด แผงของมันเฮาก็ติดนี่แหละครับเดินสายมาก็สายประมาณ5 เมตรครับนี่ เปิดมาก็เดินสายเข้ามานี่ครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วครับเนาะเราก็มาเบิ่งไฟพีโบไฟตุ่มครับ ว่า มันหุ่งขนาดใดครับ300 วัตต์ เราก็ให้มันชาร์จไว้ครับนี่ชาร์จไว้หมดมือแล้วนี่ เดี๋ยว ตอนเช้าเราสิมาเบิ่งครับว่ามันสิ ฮอดมื้อเช้าบ่ แสงก็หุ่ง หลายอยู่ครับนี่หุ่งพอสมควรอยู่300 วัตต์เนาะครับเนาะ ก็ ไกลอยู่ครับที่มันส่องไปนะครับมันก็ส่องไป ทุกทิศทางครับบ่คือแบบไอ้สปอตไลท์ถ้าสปอตไลท์นี่มันสิ อีกแบบหนึ่งครับมันก็ส่องไปจากข้างหน้าครับอันนี้ก็ส่องไป ทุกทิศทางครับ เวลา2 ทุ่มแล้วครับตอนนี้เดี๋ยว ตอนเช้าเราสิมาเบิ่งนะครับเนาะ ว่ามัน สิฮอดมื้อเช้าบ่ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าพอดีเนาะครับเนาะเราก็มาเบิ่งว่าไฟตุ้มโซล่าเซลล์300 วัตต์ที่เราติดไว้นะครับ มันสิฮอดมื้อเช้าบ่ ผลปรากฏออกมาก็ฮอดเนาะครับเนาะก็ยัง แจ้งอยู่ครับยังหุ่งอยู่จนฮอด6 โมงเช้าพี้ล่ะครับเริ่มแต่ ค่ำเข้ามาไฟก็ติดเลยครับเราเปิดออโต้ไว้เนาะครับเนาะเปิดเทื่อเดียวแล้วก็ บ่ต้องเฮ็ดหยังมันอีกเลยครับพอกลางเว็นมันก็ชาร์จเองกลางคืนไฟก็ติดครับพอหมดแสงแล้วไฟก็ติด ก็ยังหุ่งอยู่ครับแต่ว่าแสงก็ลดลงมาแด่ครับนี่ เดี๋ยวก็ให้เบิ่งรถเนาะครับเนาะ สรุปออกมาแล้วก็คือโอเคอยู่ครับสอดแจ้งอยู่เนาะครับฮอดมื้อเช้าอยู่ เหมาะสำหรับตรงที่ไฟเราไปบ่ถึงครับไฟฟ้าเราไปบ่ถึงมันไกลเราก็ใช้ ไฟโซล่าเซลล์นี่ครับไปติดเพื่อมันสิได้แจ้งได้หุ่งครับนอนไร่นอนนา มันก็เป็นการประหยัดไฟอีกอย่างหนึ่งครับบ่ต้องเปลืองค่าไฟฟ้าแสงอาทิตย์เต็มฟ้าครับ สรุปคลิปนี้ก็ หมดเท่านี้แล้วเนาะครับนะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมอีสานบ้านสามพร้าวของเฮามีหยังดีๆที่เป็นสาระเฮาก็มาแนะนำครับอยากให้พี่น้องได้ใช้พิจารณาเบิ่งอีกทางเลือกหนึ่งเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ